กำลังดีด
นี่ครับเดี๋ยวจะให้จะให้ดูการกดทดสอบลูกปูนนะครับลูกปูนลูกนี้เขาเทไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด
วันนี้วันที่ห้าสี่วัน
วันนี้วันที่ห้านะครับสี่วันเดี๋ยวจะมากดดูนะครับว่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าค่ากำลังกำลังอัดคอนกรีตลูกนี้มันจะขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ตอนนี้พี่เขากำลังกดทดสอบแล้วนะครับ นี่ นี่ตอนนี้มันขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
อ่า
เราจะมาดูที่แกนฝั่งนี้นะครับตัวล่างเนี่ยหน่วยมันจะเป็น กิโลกรัมนิวตันนะครับ นี่ตอนนี้สองร้อย สามร้อยแล้วนะครับ
ของลูก
เราจะกดจนลูกปูนลูกนี้มันแตกนะครับอย่าไปดูที่ว่าค่าที่มันหยุดอยู่ที่เท่าไหร่
ทำงานให้มันดีได้
ตอนนี้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ
คนบ้า
ห้าร้อยแล้วนะครับ
มันไม่ทันใจ
นี่ตอนนี้
มันไม่ทันใจเออ
ตอนนี้หกร้อย
มันไม่ทันใจ
มันเร่งเวลากดได้ด้วย
ใช่ใช่
นี่พี่ก็มา
ถ้าอยากต้องการไว
เจ็ดร้อยแล้วนะครับ
มีสี่วันนะ
แปดร้อยกิโลนิวตัน
มีสี่วันนะ
นี่ลูกปูนเราเก็บไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับตอนนี้วันที่
อ่าวันที่หนึ่งเออ วันนี้วันที่ห้า
ก็สี่วัน เก้าร้อย
โอเคนะ
ถ้าแตกแกนสีแดงมันจะหยุดใช่ไหม
ใช่ถ้าแตกปั๊บเนี่ยตัวนี้มันจะจะนั่นเลยไอ้ตัวสีแดงไอ้ตัวสีแดงจะอยู่คงที่ตัวนี้จะ
นี่ตอนนี้นะครับ
ผมไประเบิดเลยไปให้ดู
อยู่ที่เก้าร้อย
โอเคนะปล่อยเลยนะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าร้อยแปดสิบนะครับ
อ่านี่สี่วัน
เก้าร้อยแปดสิบกิโลนิวตันนะครับ
ไม่เอาไอ้เราไอ้เราเกินอยู่แล้วแต่ว่าคือถ้าจริงๆก็จะทำให้ดู
นี่ นี่ดูแตก แตกละเอียดเลยครับ
เอาไม่ได้เดี๋ยวเอาพันมาพันกว่ามาอัดให้ดู แต่ต้อง